ใจเย็นๆเอาแล้วเขารีบพอไหมเนี่ยไอ้หนูไม่นั่งเขียนแล้วไม่ยืนเขียนเนาะ
เคนนั้นได้ยกมาแล้วครับ ยกฉัตรมา หรือเตรียมการฉัตรที่จะ
เออเดี๋ยวเทวดาปวดหัวอีก
นำมาเพื่อจะปิดทองหรือ
เออเอาวันนี้แหมน่าชื่นใจจังเลยวันนี้ทอ
ผูกผ้า
ง
ครับ
วันนี้หล่อ
แล้วจะจะนำขึ้นไปทำพิธีนำขึ้นไป
ทองคำแท้ ดอกสิบแปด
สู่
ในประเทศไทยจังหวัดไหนไม่มีแล้ว
วิหาร หรือ หลังคาโบสถ์
ทั้งหมดห้าอย่างวันเดียวกันยกช่อฟ้า
หลังใหม่นี่ครับ แดดค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะครับ
หล่อพระประธานแล้วก็พร้อมด้วย
ไป
ยกฉัตร
นมัสการเจ้าอาวาสด้วยกันครับ
แล้วก็หล่อพระทองคำหล่อพระเนื้อเงินโอ้โห มันทำได้ยังไง โอ้ หลวงพ่อบอกว่าโยม
เราดูนี้ถ่ายให้หน่อยนะครับ
ฉันกว่าจะคิดขึ้นมาได้เนี่ยมันใช้เวลาเลย
วันนี้จะจัดให้ เอาไลฟ์สดด้วยนะอาจารย์
ทำให้ไวจ้า
ไลฟ์สดด้วยครับถ่ายแล้วเดี๋ยว
ดีจังเลย
เก็บภาพหน่อยนะครับครับเก็บภาพไม่ได้ครับครับ
ก็บอกสุขโขบุญยะสักบุญโย
ครับ
การสั่งสมบุญให้นำความสุขมาให้
เจ้าวาดครับ
บุญใดไหนเล่าจะเทียบเท่า
ใจดีครับ วันนี้ก็
แม่ใหญ่ แม่เต้าที่เลยพามา
นี่มีนิมิตหมายที่ดีเจ้าอาวาสได้ได้
นักเขียนไปวันนี้
ทำพิธีการหล่อพระครับ
โอ้โห ตอนนี้ทองก็ไม่หยุดเอา
ครับ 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 โอเคครับ
ให้เพื่อนผมทีละคนโอ้โห
เดี๋ยวเก็บภาพให้นั่นเดี๋ยวจะส่งให้
ต่อไปไม่หยุดเลยวันนี้นะเอาทีละคนยกนะพระบาทพระสามสีเอาทีละคน
ประมาณนี้ครับช่วงนี้เช้าอยู่ครับเพื่อน
เออแล้วพามาไปใจเลย
เหตุการณ์ก็ยังเช้าอยู่
โอ้ยแต่ก็ทำ
สถานที่นั้นก็จัดไว้สวยงามลงตัวทีเดียวครับ
แม่
ครับ
วันนี้หมดทัวร์แล้วเว้ย
เห็นไว้สวยงามลงตัว
มาเถอะ รอรถ
ไปดูเบ้าหลอม
รอช้ารอตรงรอได้แต่รอบุญวาสนาไม่ต้องรอแล้วเออเอาขนาดการทำบุญวันนี้มา
เบ้าหลอม ทองที่ ได้เตรียมการไว้ครับ ไปด้วยกันครับวันนี้มี เคนวัชระเคนนะครับ
โอกาสดีแล้ว
ให้บริการมาสองตัวสามตัวเลยครับเคนวัชระเคนเพื่อจะยก
เอาจ้าไม่ใหญ่จ้า โย โคตกเป็นห่วงนะแม่นะ
ฉัตร ไปขึ้น
เออโอ้โห
สู่ วิหารข้างบนนู่นนะครับ
พ่อแผ่ชอบฟ้าผมหลวงพ่อบอกโยมช่อฟ้าของโยมนั่นแหละมันไม่ใช่ของฉันหรอกฉันเป็นคนจัดสร้างฉันเป็นคนนำทางให้โคศก
ให้บริการก็คือวัชระเคนครับ
อันนั้นของโยมนะเลยโยม
นำเคนมา สามตัวด้วยกันครับ
ป่าผาผมก็ของโยมนะครับเลย หลวงพ่อฉันเจ้าของนะ
ไปชม
เออเรือ
ทางด้านเบ้าหลอมกันครับ
น้อยหลวงพ่อบอกเอาอีกแล้ว เรือลำนั้นถือว่าได้บุญเหมือนกันนะ
ครับนี่คือ
เอาแม่ทีละโอ้
อุปกรณ์หรือเครื่องมือ
ช่อฟ้าผูกช่อฟ้าช่อนี้
เครื่องเหวี่ยง เขาบอกว่าเครื่องเหวี่ยงใช่ไหมครับ
ยังมี
เครื่องเหวี่ยงผ้าครับ
ความหมาย
เครื่องเหวี่ยงเป็น
น้อง
ใช่
เหวี่ยงทองคำใช่ไหมครับ
พี่ทั้งหญิง
ครับ
และชาย
วันนี้จะมีการเหวี่ยงทองคำด้วยนะครับหนักกี่บาทครับประมาณรวมแล้ว
แม่ใหญ่จ๋า โคศกเป็นห่วงแม่ ค่อยๆผูกเดี๋ยวช่อฟ้ามันจะทับ
ก็สิบกว่าบาทมั้งสิบบาทองค์หนึ่งมั้งครับ
<laughs> เออ
ตามที่ได้ยินมานะ
เออ
สิบบาทองค์หนึ่งแล้วก็
ขยับไปไหนขยับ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 
มีเงินพระเงินด้วย
ทั้งหมดกี่องค์ครับ
เออเข้ามาใกล้ๆเลยนะ
เยอะอยู่ครับหลายองค์อยู่
เออ
ที่ช่างก็
แฟนแฟน
ก็บอกว่าหลายองค์อยู่นะครับ
เข้ามาใกล้ๆนะเบิร์ดธงชัยไม่ดีใจ
เป็นเครื่องเหวี่ยง ทั้งเงินแล้วก็ทั้งทองคำด้วยครับ
นะ ขยับเข้ามาใกล้ๆเออเอาอาเถิบเข้ามาเลยนะเถิบเถิบ
หนักสิบบาท แต่ละองค์ครับ เดี๋ยวพอ ได้เวลาเรามาชมกันอีกทีครับเพื่อนๆ
โอ้โหแล้วตกลงฉัดนี้ไม่มีใครทำบุญเลยนะ
ไปดูเบ้าหลอมกันนะครับ ขอบคุณครับผม
ฉัดละเก้าชั้นที่พระประธาน บังความร้อนร่มเงามีความสุขตลอด
เบ้าหลอมทอง
เหมือนเราผลักร่มเอา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่หรือ
เออถ้าเราผลักร่มตาเหลือกเลย
ฝ่ายช่างก็ได้ทำการ จุด
เออ
ไฟหรือ
ตาเลือกเลยเอา
ใส่ถ่าน
ถ้ามีร่มมีเงาบังแดดแสงความร้อนเนี่ยโอ้ยมันจะอ่อนลง
เพื่อจะ เพิ่มความร้อนให้
ได้ความสำรองมาแถวเนี้ย
ทองนั้นละลายละลาย
สุขแหละเออ
ในเบ้าเพื่อจะ
สุขใจไหนเล่าเออแม่เล่นข้างหลังเลยผูกผ้าแพรเดี๋ยวช่อฟ้าจะลมทับเอานะแม่
นำไปบรรจุ ที่ แม่พิมพ์ตรงนี้ครับ เพื่อเตรียมการไว้
มาผูกด้านหน้า
ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่ครับสังเกตได้ที่โต๊ะรับรองครับ
เออเออเล่นด้านหลังช่อฟ้าเขามีตาเออครับแหมเข้าใจพูดกันด้วย
โต๊ะรับรองก็ยังไม่มีแขกมาเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อน
เออบอกว่าให้ผูกช่อฟ้าด้าน
ๆอนุโมทนาไปด้วยกันครับ
แม่ใหญ่บอกกูจะเอาด้านหลังมีอะไรหรือเปล่านะ
อนุโมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะเออสาธุสาธุ
เอาแล้วทำไม ช่อฟ้าเขามีตา เออเออเอาพอดีโชคดีแล้วโอ้ วันนี้โคตกหายใจทันอ่าลูกผิวหนังนะ
ด้านโน้นก็เป็น
เออก็พูดไปเรื่อย
ทางด้านกิจกรรม
เออ
ที่จะ เตรียม
อ้าวหยุดอ่ะ
ยกหรือว่าได้เวลาเตรียมเวลาไว้ที่จะยกครับ
อ้าวโอ้โห แหมนึกว่าใครให้สัญญา เอานี่นะตกใจหายแวบเลยว่าเป็นโรคหัวใจโรคกลัวเมียด้วย
ทางด้านนี้ก็เป็นด้านของ อ
ภรรยาดุนะฮะแม่ใหญ่จ๋าพี่สาวเอ้ยชอบฟ้าช่อนี้
ที่รับรองคณะกรรมการทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายฆราวาสหรือฝ่าย
แม่ลูกอัน
ญาติโยมด้วยนะครับ
ลูกแม่ใหญ่บอกเสียงมึงดีว่ะมึงน่าจะไปทำนามึงคนละเรื่องกันเลยนะ
เดี๋ยวจะไปดูซุ้ม ซุ้มว่า
เออบอกแม่เสียงดีทีจัดนะมึงเนี้ยน่าจะไม่ใช่นะเอออ่ะ
ซุ้มบวงสรวงด้วยครับจัดไว้สวยงามลงตัวทีเดียวครับ มาด้านนี้
เดี๋ยวเอาสมบูรณ์จะปรับเครื่องเสียงก่อนเดี๋ยวเขาหยุดเครื่องเสียงหน่อยนะให้พี่บุญเขาเอาปรับเครื่องเสียงมันขาดขาดหายหายโอ้โห
ด้านเครื่องไฟของพี่เครื่องไฟ เจ้าเดิมครับ
พี่เกิด
ให้ฝ่ายเสียงครับ
อ่าพี่บุญจัดเครื่องเสียงเลยมันขาดขาดหายหายเราก็จะได้พูดเรื่อยไป
ฝ่ายเสียงเจ้าเดิมครับ เพื่อเป็นบุญกุศลทางวัด เพื่อให้บริการทางวัดเจ้าเดิมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เพื่อนำขยายเสียงเป็นกระบอกเสียงชั้นยอดเลยครับ ทุกงานครับ อนุโมทนาไปด้วยกันครับสาธุไปด้วยกันครับสาธุสาธุไปด้วยกัน ทางด้านนี้ก็เป็นด้านซุ้มกิจกรรมของอ่า ของท่านในหลวงครับรอเก้ากับรอสิบครับ ทางด้านนี้ก็เป็น ที่รับรองครับที่รับรองของพระนุเถรานุเถระหรือคณะกรรมการหรือเจ้าภาพครับ ประมาณนี้ครับ ก็ซุ้มก็จัดไว้สวยงามลงตัวทีเดียวนะครับ ดูครับ นี่ครับเขาเขียนบอกว่า ประธานหล่อพระ ครับ ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ พระเดชพระคุณพระ เทพมหาเกจิยานยาจารย์ครับ เจ้าคณะจังหวัดนครปฐมนะครับ เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ครับ รองเจ้าอาวาส พระปฐมเจดีย์นะครับว่า วัชระมหา วิหารครับประมาณนี้ครับ ส่วนซุ้มนี้ก็ ของวัดสว่างชาตินะครับ ประชาราษฎร์บำรุง หกสิบห้าครับเขียนบอกไว้ว่างั้นครับ เป็น เจ้าภาพ ประธานครับ เป็นเจ้าภาพพระประธานครับ ชั้นสองอุโบสถวัดสว่างชาติประชาราษฎร์บำรุงนะครับ คุณ สุภเลิกครับสุภเลิกหรือรุ่งเรือง หรือหรือรุ่งเรืองครับหรือรุ่งเรืองวัดครับ คุณนัน แล้วคุณนันทวันครับ ต้นเจริญ พร้อมครอบครัวครับ เป็นเงินก็หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นบาทครับ ที่ร่วม กิจกรรมกับทางวัดครับ เขาจัดได้สวยงามลงตัวครับซุ้มต่างๆ ครับเดี๋ยวไปดู ทางด้านซุ้มบวงสรวงครับไปครับ ทางด้านนี้ก็เป็นด้านซุ้มบวงสรวงนะครับก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับแต่ก็จัดไว้สวยงามลงตัว พิธีต่างๆนั้นก็เตรียมพร้อมครับ ก็มีภาพฉายลักษณ์ของเกจิ แต่ละองค์แต่ละองค์หรืออดีตเจ้าวาดครับ ก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเพราะตอนนี้ยังเช้าอยู่ อากาศก็ยังเช้าๆอยู่สังเกตได้ที่ โต๊ะรับรองครับ โต๊ะรับรองนั้นยังไม่มีแขกมาครับก็สังเกตได้ครับ ยังเช้าอยู่ครับ ทางด้านนู้นก็เป็นด้าน ที่รับรองของพระอนุเถรานุเถระนะครับ ด้านนู้นมันจะย้อนแสงหน่อยครับพี่ๆเพื่อนๆ ก็จัดไว้เพื่อรับรองครับ สังเกตได้ยังไม่มี <laughs> พระหรือว่าคณะกรรมการมาครับ ประมาณนี้ครับ อยู่ด้านไกลครับมุมไกลของอ่า ภาพก็จะเจอเคนครับ ด้วยความอนุเคราะห์จากวัชระเคนครับวันนี้มา ให้ความอำนวยความสะดวกเรื่องการยกช่อฟ้า ด้านบนก็นู้นแหละครับ ถ้าใครมีโอกาสขึ้นไปเห็นด้านบนก็จะได้ไปเก็บภาพที่สวยมาให้ชมด้วยกันนะครับ ด้านบนของ วิหารครับหรือว่าโบสถ์หลังใหม่ครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ครับ สังเกตได้ที่โต๊ะรับรองไม่มีแขก <laughs> เดี๋ยวก็มาครับตอนนี้ก็ยังเช้าๆอยู่แต่แดดก็ร้อนนะครับวันแดดร้อน ครับมาด้านนี้ก็เป็นด้านซุ้มของ แผ่นดวงแผ่นทองครับ ซุ้มแผ่นดวงแผ่นทอง เขียนบอกไว้ว่า ทองก้อนละ สามร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพันบาทครับแผ่นดวง ตามกำลังศรัทธา ตามกำลังศรัทธานะครับบอกไว้ว่าอย่างนั้นครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านซุ้มของคณะกรรมการที่ จะได้เตรียมการรองรับ ญาติสายบุญ ที่มา ทำการ ทำบุญร่วมกันครับ ครับผม อันนี้ก็คือทางด้านพิธีกร เดี๋ยวต้องถามถามเดี๋ยวนะครับ ครับด้านนี้ก็ เป็น ทำทำบุญตามปีดวงครับทำบุญตามปีปีดวงครับตามศรัทธา ตามปีเกิดครับ เกิดปีกุลปีหมูครับเกิดปีจอสุนัขนะครับทำตามนี้ครับ เกิดปีละกาครับไก่ อ่าปีวอกก็ลิงครับ ประมาณนี้สิบสองนักสัตว์ครับประมาณสิบสองนัก โลงมะเสงมะเมียมะแม่กระต่ายนี่พวกนี้มีเสือขานอะไรประมาณนี้ปีเกิดฉลูวัวครับ ชวดหนูประมาณนี้ครับ ตาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
ด้านนี้ก็เป็น
หนึ่งสอง
ด้านซุ้ม
หนึ่งสองสามสี่
คณะกรรมการแผ่นดวงแผ่นทองครับด้าน
ขออนุญาตทดสอบสัญญาณไมค์สักครู่ขออนุญาตคุณโยม
แผ่นทอง ก็เขียนบอกไว้ว่า
สักครู่หนึ่งครับ
ทำบุญผ้าสามสีครับยกช่อฟ้าหนึ่งร้อยบาท
ด้วยความพร้อมในตกลง
ด้านนู้นก็เป็นคณะกรรมการ
ในการ
ทองก้อนใหญ่หวัดดีครับผมหวัดดีครับสวัสดีครับสวัสดี ทองก้อนใหญ่นะสวัสดีครับ นี่ก็เขียนก็บอกไว้ว่าทองก้อนใหญ่หนึ่งพันบาทนะครับผม ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นทางด้าน ครับคณะกรรมการที่เตรียมรับรองไว้ ญาติสายบุญหวัดดีครับหวัดดีทุกท่านครับหวัดดีครับหวัดดีนมัสการครับผม ประมาณนี้ครับแวะไปผ่านมาก็ ร่วมบุญร่วมกุศลได้นะครับครับทางคณะกรรมการ วัดสว่างชาติประชาราษฎร์บำรุงครับวัดกำแพงแสนใช่ไหมครับ คณะกรรมการรอต้อนรับอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าเช้าอยู่ครับ แขกก็ยังมามันยังมาไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับทยอยมากันเรื่อยๆ
ครับโชคดี
ด้านนี้ก็เป็นด้าน ลงแผ่นทองเช่นเดียวกันครับ ร่วมบุญร่วมกุศลไปด้วยกันครับวันนี้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน พิธีการหล่อพระนั้นหาได้ยากครับหาชมได้ยาก มีโอกาสเราก็มาทำร่วมกันครับ จะได้บุญได้กุศลได้อานิสงส์ อันยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันครับไปสู่เจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดา ที่ล่วงลับดับสูญ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มเริ่มแขกก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเลยครับ แต่ก็สังเกตได้ครับ สังเกตได้ที่ โต๊ะรับรองครับ โต๊ะรับรองนั้นยังแขกยังไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่ครับ สังเกตได้ครับ เดี๋ยวสายหน่อยก็คงจะมีมาเยอะขึ้นแหละครับ อันนี้ครับ ทางด้านนี้ก็เป็นด้านฉัตรครับ ฉัตรกลาง วิหารครับ
เออ
ฉัตรโทครับ
ไม่รู้อาจารย์อยู่ไหนนะไม่รู้จักอาจารย์อยู่ไหนนะก็มีทองอยู่หน่อยหนึ่งภาวนาแต่ก็ไม่หน่อยเท่าไหร่นะเราจะร่วมหล่อสักหน่อยหนึ่งวันนะร่วมด้วยช่วยกับทางวัดไม่รู้หลวงพ่อไปไหนหรือเนี่ย
จัดไว้สวยงามลงตัวทีเดียวครับ
ไปฉันหรือเปล่านะเอาอย่างไรที่ใครดูแล
คลิปนี้ไทยขอ อนุโมทนาร่วมบุญร่วมกุศลพิธีเททองวัดสว่างชาติประชาราษฎร์ไปพร้อมๆกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ร่วมบุญร่วมกุศลไปด้วยกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ